เจ้า กราบสวัสดีป้อแม่ปี้น้องกู้คู่กู้คนนะเจ้า พบกับช่องแสงเดือนบ้านหาดเช่นเคย วันนี้ปามาผ่อพืชผักสวนครัวนะเจ้า นี่เป๋นสวนผักของเฮานะเจ้า นี่เจ้า มีผักกาด ผักบุ้งนะเจ้า นี่เจ้า ตังรอบๆ นี่ก็จะติดสปริงเกอร์เพื่อรดน้ำนะเจ้า ตังบนปู้นก็จะเป๋นอันเจื้อมันสำปะหลังตี้เฮาเอาเจื้อไว้นะเจ้า นี่เจ้า เจ้า อันนี้ก็จะเป๋นผักคะน้า ผักกะ ผักหลายๆ ผักเจ้า นี่เจ้า สวนผักของเฮา มีแป๊บน้ำแป๊บนี่ เพราะว่าเฮาต่อน้ำ ต่อสปริงเกอร์มาหดน้ำ หื้อได้ทั่วถึงนะเจ้า นี่เจ้า ป้อแม่ปี้น้อง สวนผัก นี่เจ้า นี่ก็เป๋นเก๊ามะแน่เจ้า นี่เป๋นเก๊าบะเขือเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นหอมป้อมนะเจ้า เก๊าหอมป้อม ผักจี นี่เจ้า นี่เจ้า ผักคะน้าเจ้า นี่เจ้า ตังปู้นก็จะเป๋นผักสลัดเจ้า เจ้า นี่ก็ผักเจ้า หลายอย่างเจ้า พืชผักสวนครัวของเฮา นี่เจ้า ผักกาดน้อยนะเจ้า ใผใค่ได้ผักกาดน้อยไปซ่านะเจ้า สั่งได้นะเจ้า อันนี้ก็เป๋นผักกาดผักจีเจ้า ต้นหอมผักชี อันนี้ก็เป๋นเก๊าผักหวานนะเจ้า เจ้า เก๊าผักหวาน อันนี้อันบะเขือ เก๊าบะเขือ นี่เจ้า ผักของเฮา นี่เจ้า ปุ้นก็จะเป๋นผักสลัดนะเจ้า ใผใค่อยาก ใผแม่ก๊าท่านใดจะสั่งผักอะหยัง ไว้ใส่อันก๋วยเตี๋ยวก็ดี ไว้ใค่ได้อันผักคะน้าไปผัดก็ดีนะเจ้า สั่งได้นะเจ้า ผักบุ้งนะเจ้า ก็มี หอมป้อมก็มีเจ้า ผักสลัดไว้กับเมี่ยงป๋าทูก็ได้ เอาใส่อันก๋วยเตี๋ยว หื้อลูกก๊ากับก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะเจ้า รอบๆ นี่ก็จะเป๋นเก๊ากล้วยนะเจ้า ปลูกกล้วยไว้ เสียงดังๆ ก็จะเป๋นน้ำต้านะเจ้า ใก้ สวนของเฮาอยู่ใก้ต้าเจ้า เจ้า สวนเฮาตั้งอยู่ ณ เลขตี้ 150 หมู่ 1 ตำบลนาแซง อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปางนะเจ้า บ้านหาดปูด้ายเจ้า อันนั้นก็จะเป๋นเก๊ามะเขือเตศนะเจ้า ผักเสี้ยวเจ้า เจ้า เจ้า ผักของเฮาเจ้า นี่บ่ใจ้ผักนะเจ้า นี่เจ้า ผักกาดของเฮา นี่เจ้า ป้อปี้น้อง ผักสลัดเจ้า ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านใด หรือใผต้องก๋านเอาไปอันกิ๋นกับเมี่ยงป๋าทูเนาะ ใผกิ๋นเมี่ยงป๋าทูสั่งได้นะเจ้า แม่ก๊าท่านใด แม่ก๊าก๋วยเตี๋ยวร้านใด ไปใส่เอา จะสนใจ๋เอาไปหื้อลูกก๊าไปกับก๋วยเตี๋ยว ก็สั่งได้นะเจ้า นี่เจ้า อันนี้ก็ผักเหมือนกั๋นเนี่ย ผักกาด ผักอะหยังก็ นี่หอมป้อมนะเจ้า หอมป้อมเมียงเจ้า หอมนี่นะเจ้า ป้อ นี่เป๋นหลุม เป๋นหลุมนี่ผักก็ป้อ นี่เจ้า ผัก แม่นนั่นเจ้า ผักกาด ผักสลัด อันนี้ก็เป๋นเก๊ากล้วยเจ้า อันนี้ก็เป๋นน้ำตี้เฮาอันใจ๊หดอะหยัง หดน้ำตี้ผักตี้อันอยู่ต๋ามหมู่เนี่ยเจ้า ไปอันล้างถ้วยล้างจ๊อน เวลาเฮาเอาข้าวมากิ๋นนี่เจ้า นี่เจ้า รอบสวนครัวของเฮา ก็มีเก๊ากล้วย ตังบนสวนปู๊นมันก็เป๋นเจี้ยมันสำปะหลังนะเจ้า เจี้ยตางของเฮา นี่เจ้า ผักตี้ถ่ายไปตะกี้ ผักกาด เจ้า ผักคะน้าเจ้า หอมป้อมเมียงเจ้า ใผชอบคลิปนี้นะเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อช่องแสงเดือนบ้านหาด ได้ทำคลิปต่อไปนะเจ้า ฝากเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อช่องน้อยๆ ช่องนี้ตวยนะเจ้า แล้วพบกั๋นใหม่คลิปหน้าเด้อเจ้า สวัสดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง